Welcome to the All Thailand Golf Tour Podcast. Insidegolf, In Focus, in association with Singha Corporation.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ All Thailand Golf Tour Podcast ครับ และนี่คือรายการ In Focus นะครับ In Focus ใน episode นี้ห่างหายจากการคุยกับนักกอล์ฟท่านนี้ไปประมาณ 1 ปีนะครับ กลับมาคุยอีกครั้ง ตอนนี้ถือว่ากำลังฮอตสุดๆ เพราะเป็นนักกอล์ฟหมายเลข 5 ของโลก แล้วก็เพิ่งชนะ JTBC Classic มานะครับ นั่นก็คือน้องจีนอาฒยา ฐิติกุล น้องจีนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หนึ่ง
ก็ลำดับแรกขอแสดงความยินดีก่อนกับแชมป์ JTBC Classic ที่ชนะจากการเล่นแค่ 5 รายการเท่านั้นเอง
ขอบคุณมากค่ะ
มาพูดถึงย้อนกลับไปถึงรายการนี้หน่อยสิครับ อะไรคือ Key Success ของการคว้าแชมป์ครั้งนี้ เพราะว่าวันสุดท้ายนี่ถือว่าต้องเล่นเกมบุกไล่นาน่าแมสเซนด้วย
ก็จริงๆต้องบอกว่าคือตัวจีนเองก็ไม่ได้คิดว่าคือออกไปเล่นวันสุดท้ายคือมันไม่ได้คิดอยู่แล้วค่ะว่าเราจะแบบ ไปเป็นแชมป์เพราะว่าก็ตามค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ คือสภาพกรีนจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ได้แบบดีมากขนาดนั้นเนี่ยค่ะ จีนก็เลยว่าตรงนี้อาจจะเป็นข้อดีก็ได้ที่แบบคือจริงๆวีคนั้นจีนก็ตี approach ดี
อือหือ
แต่ว่าแค่แบบ3วันแรกอะค่ะ คือกรีนมันไม่ได้ดี ถ้าเห็นจากสัมภาษณ์จากนักกอล์ฟหลายๆคน คืออย่างอินดีพาร์คแบบแชมป์เมื่อก่อน
อ่าฮะ
เขาก็จะพูดไว้ก่อนที่แข่งว่าแบบกรีนสนามนี้มัน เอาแน่เอานอนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมันค่อนข้างที่จะ bumpy กระโดดกระโดดนิดนึง
อือหือ
มันก็เลยจริงว่าอันนี้มันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้เพราะว่าพัตต์แบบไม่คิดอะไรเยอะค่ะ คือลงก็ลงไม่ลงก็ไม่เป็นไรขอแค่เราพัตต์ปล่อยดีก็พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มิน่าถึงเห็นน้องจีนพัดเหมือนลักษณะเป็นกึ่ง firm กึ่งยิงซะเป็นส่วนใหญ่
ใช่ก็คืออย่างที่บอกอะค่ะกีมันค่อนข้างที่จะเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยก็จริงก็เอาแบบคือวันสุดท้ายอย่างเงี้ยจริงก็เล่นแบบไม่ค่อย ไม่ได้มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่ง save แล้วอะค่ะเหมือนแบบ2วันแรกคือนักกอล์ฟบางคนแล้วเล่นจริงก็เป็นแบบ2วันแรกอาจจะ ค่อนข้างที่เป็นทาง safe นิดนึงเพราะว่าเราอาจจะแบบ อยากแบบคงให้มันผ่านตัดตัวก่อนเพราะผ่านตัดตัวแล้วยิ่งวันสุดท้ายจริงรู้สึกว่าเราไม่ได้มีอะไรจะเสียแล้ว
อือหือ
ก็สามารถเล่น aggressive ได้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เท่าที่ดูตั้งแต่ Honda LPGA Thailand 3 วันสุดท้ายเนี่ย จีนต้องเล่นเกมที่มัน aggressive แล้วก็ดูเหมือนกับว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เกมที่เป็นเกมบุกของจีนเนี่ยดูเหมือนกับว่าจะทรงประสิทธิภาพขึ้นนับตั้งแต่แมตช์นั้นเลยหรือเปล่า
คือจริงๆต้องบอกว่า คือตัวจีนเองอ่ะคือปกติเป็นคนที่ บางทีก็ safe เกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อน
อ่าฮะ
แล้วก็มา โค้ชมาบอกว่าเหมือนแบบ คือถ้าเราจะไปอีกระดับหนึ่งได้เราจะไปอีกจุดหนึ่งได้ที่แบบคือธง LPGA มันไม่ได้ปักตรงกลาง เพื่อให้เราตีแบบตรงๆเข้าตีบอลเดียวเข้าไปก็ได้อะค่ะ
อือหือ
คือมันปักแบบแอบซ้ายน้ำขวาน้ำซ้ายอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเราไม่เล่นคือถ้าเราไม่เลือกเล่น aggressive เนี้ยเราก็ไม่มีทางที่จะแบบวางไปแล้วก็แบบสามคันธงแล้วไปหวังพัดลงเอา18หลุมมันไม่มีทางแบบเราไม่มีทางพัดลงได้แน่นอนค่ะคือเปอร์เซ็นต์มันแบบ ถ้าเล่น aggressive เข้าไปมันใกล้คือใกล้แต่ถ้าไม่ใกล้คือเราตัดสินใจที่จะเล่นไปแล้วคือยังไงมันก็ต้องเล่นถ้าเราสมมติเราอยากไปถึงระดับหนึ่งอะคิดว่า
โอเคนี่คือสิ่งที่ work ในเรื่องของการเปลี่ยน game planning กับโค้ชอยู่ใช่ไหมครับ
คือจริงๆอันนี้คือมันไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนค่ะแต่มันบอกว่า ใน วันไหนเช่นแบบสมมุติเราตีแบบเหล็กเก้าอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
คือเราไม่จำเป็นถ้าสมมติซ้ายเป็นอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราไม่จำเป็นต้องแบบมาเผื่อขวาแล้วตีชื่อแบบตรงๆเข้าไป
อืม
แล้วเพราะว่าเหล็กเก้าคือเราซ้อมมาเยอะมากพอแล้วมันจะเป็นเหล็กที่สั้น
ครับ
ที่สามารถเข้าไป แต่ถ้าสมมติพอพูดถึงแบบเหล็กสี่แล้วมีอุปสรรคซ้ายอะค่ะก็คงแบบอ่ะก็คงไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
อือหือ อืมอืมเข้าใจ
มันก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแต่เรียกว่าเป็นการที่แบบเรามามองในจุดที่บางทีเราสามารถให้โอกาสตัวเองได้มากกว่านั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามละเอาละก็คว้าแชมป์ แรกอย่างรวดเร็วเลยนะคล้ายๆกับ LET ปีที่แล้วน้องจีนไปเล่นที่ยุโรปเล่น3รายการก็คว้าแชมป์ อันนี้เล่นมา5รายการเผอิญ2รายการเป็นเอเชียแต่3รายการที่เหลือเป็น ที่สหรัฐก็คว้าแชมป์ อันนี้ถือว่า เร็วกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ไหม
ก็เร็วค่ะถ้าถือว่าเร็วก็เร็วก็ เร็วเลยแหละแล้วก็ไม่คิดด้วยว่าจะแบบเร็วขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่ามันก็ ว่า คือพอมาถึงตรงนี้ทุกคนมันก็ ส่วนใหญ่ทุกคนมันก็มีฝีมือ เท่ากันหมดมันอยู่ที่ว่า วีคนั้นเป็นวีคของเราหรือเปล่าวันนั้นเป็นวันของเราหรือเปล่ามากกว่าเนี่ยค่ะ
อือหือ พอมาถึงตรงนี้ที่บอกว่าเร็วกว่าอาจจะเร็วกว่าที่คิดนิดนึงมันทำให้เป้าหมายของน้องจีนกับปี 2022 เปลี่ยนแปลงไปไหมครับ
ไม่ค่ะก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าคือจริงไม่ได้มีโกว่าแบบโอเคปีแรกต้อง โอเคต้องได้แชมป์กี่แชมป์ต้องนู้นต้องนี้
อืม
คือเป้าหมายจีนในทุกๆปีโดยเฉพาะปีนี้ก็คือการเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็พัฒนาเกมตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันเพราะว่าการที่ได้แชมป์ปุ๊บเนี่ย โอเคมันเป็นอะไรที่ดีมันเป็นอะไรที่ เรียกมันไม่แต่หนูว่ามันไม่ได้แบบเรียกว่าประสบความสำเร็จในแบบเวอร์ชันของเราเพราะเราไม่ใช่แบบได้แชมป์ปุ๊บแล้วเราแบบ ที่เหลือเราก็ยังต้องโฟกัสอะค่ะ
อือฮึอือฮึ
ที่เหลือไม่ใช่แบบเราได้แชมป์ปุ๊บโอเคเราจะแบบ พอแล้วอ่ะเราแบบไม่ได้ทำอะไรแล้วคือเราก็ต้องพัฒนาเกมตัวเองต่อไปถึงไม่ได้แชมป์ มันก็ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายที่เราไอ้นี่ไว้เป้าหมายจริงว่าเป้าหมายจริงๆของนักกีฬาทุกคนคือการที่พัฒนาเกมตัวเองไปเรื่อยๆทำให้ดีขึ้นในแบบทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ แต่ว่ามีคนไทยจำนวนหนึ่งแอบคิดเนอะ ว่ามันอาจจะไปถึงหมายเลขหนึ่งของโลกก็เป็นไปได้
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะหรืออาจจะเป็นไปไม่ได้คือหนูไม่ได้ worry เลยว่าจะเป็น
อ่าฮะ
มือหนึ่งไหมไม่เป็นไหมเพราะว่า มันไม่ใช่แบบ สิ่งที่จีนต้องการจริงๆอะค่ะคือมันไม่ใช่แบบการ คือมันเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้ด้วยหนึ่ง เพราะว่า
อือฮึ
เราเล่นดีเรา keep rank ไปเรื่อยๆแต่ก็อาจจะมีคนที่เขาเล่นดีกว่าแล้วเขา keep winning winning ต่อไปแล้วก็ช่วยอะไรไม่ได้อะ
อ่าฮะ
ในการที่จะปิดพวก ranking ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าถามว่าเป็นมันก็ดีค่ะก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอาจจะเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆที่แบบรางวัลที่เราแบบเหนื่อยมาแล้วได้เป็นมือหนึ่งของโลกวันหนึ่งเราเคยแบบชื่อเป็นมือหนึ่งของโลกเนี่ยแต่ถ้าไม่เป็นหนูว่าหนูก็ไม่ได้ผิดหวังในสิ่งที่หนูเคยทำมาตลอด
อือฮึ ก็เป็นรางวัลพิเศษถ้าทำได้เนอะเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าวันหนึ่งคือจีนรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่อยู่กับเราไปตลอดชีวิต มันไม่มีอะไรที่มันจริงจังไปกับเราตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ถึงวันหนึ่งจีนขึ้นไปวันหนึ่งจีนก็ต้องตกอยู่ดีเพราะว่าอายุเราวันมันผ่านไปเรื่อยๆทุกอย่างผ่านไปเรื่อยๆเพราะว่า จีนขึ้นไปวันหนึ่งตกแล้วก็จะมีรุ่นน้องรุ่นใหม่ขึ้นไปอยู่ดี
ครับ
มันไม่ใช่ว่าจีนขึ้นเป็นมือหนึ่งโลกแล้วจีนจะอยู่ตลอดไป
โอ้นี่ผม ไม่คิดเนอะว่าคุยกับสาวน้อยอายุ19อยู่
<laughs>
Anyway เรื่องของ เกมใน LPGA เนี่ย พอเราไปเล่นในทัวร์ที่ถือว่าเป็นทัวร์ใหญ่ที่สุดของโลกเนี่ยมันมีความแตกต่างที่ เราเจอต่างกันกับ Ladies European Tour มากน้อยแค่ไหนยังไงครับ
จริงๆความแตกต่างก็จริงๆก็ถ้าพูดพวก feel ถ้าพูดถึงพวก feel อะค่ะ feel ของแบบ player เงี้ยก็แข็งกว่าอยู่แล้ว
อ่าฮะ
การ ยากกว่าระยะไกลกว่า ไอ้พวกอาจจะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเห็นได้ชัดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ แต่ถ้านักกีฬาอย่างเงี้ยก็อาจจะมี feel ที่แข็งกว่าแต่จริงว่านักกีฬาแต่ละคนมันก็มีความเป็นมืออาชีพ ตลอดไม่ว่าจะเป็น LET จะเป็น LPGA ก็ตามอะไรเงี้ยค่ะ
อือหือ course condition แตกต่างกันไหมครับระหว่างที่ยุโรปกับที่นี่
แตกต่างค่ะแตกต่างเยอะมาก ก็โหถ้าพูดถึงความแตกต่างมันแตกต่างตั้งแต่แบบ ชนิดของหญ้าแล้ว
อือหือ
ชนิดหญ้าแตกต่างแล้วก็ การเซตสนามของ LPGA ก็จะค่อนข้างที่จะ tough
ครับ
กว่าทาง J เอ้ยทาง LET นิดนึงค่ะ
อือหือ
อ่า
สำหรับตอนนี้พอ นักกอล์ฟหญิงไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้องจีนหรือว่าเป็นเมียวหรือเหมียว หลายๆคนที่อยู่ในแถวหน้าของ LPGA Tour เนี่ย ก็สร้าง กระแส หรือว่าสร้างความฮือฮาให้กับบรรดานักกอล์ฟเยาวชนตอนนี้พ่อแม่ที่มีลูกสาวที่จับมาตีกอล์ฟกันเยอะมากเลย โอกาสจริงๆของนักกอล์ฟไทยที่จะไปถึงระดับนู้นเนี่ย โดยศักยภาพรูปร่างวิธีการฝึกซ้อมของเราซึ่งน้องจีนผ่านมาแล้วเนี่ยมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ
จะว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะที่แบบ จริงก็รู้สึกเหมือนกันไม่ใช่แค่ว่าแบบ ทุกคนบอกจริงก็รู้สึกเองเหมือนกันว่าเออเดี๋ยวนี้เหมือนแบบมีคนหันมาสนใจที่จะเชียร์กอล์ฟดูกอล์ฟแล้วก็อยากให้น้องๆได้มาเล่นกอล์ฟกันมากขึ้นก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วจินก็ยังเชื่อเสมอว่านักกอล์ฟไทยอ่ะ มีฝีมือกันเยอะมาก
อือหือ
แต่แค่มันอาจจะขาดอะไรเล็กๆน้อยๆที่แบบบางคนเขาไม่สามารถที่จะมาตรงนี้ได้
ครับ
อะไรเงี้ยแต่ว่าจินยืนยันว่านักกอล์ฟไทยอะมีฝีมือ ไม่แพ้แบบ
อือหือ
คือถ้าเอาสมมุติมารวมกันนะคะก็มีฝีมือแบบไม่แพ้แบบพวกเกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เลย แต่ว่าแค่มันจะมีอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆที่แบบเอาละเราอาจจะยังไม่เท่าเขา
อ่าฮะ
แบบกระดูกเรายังไม่เท่าเขาอะไรเงี้ย ที่แบบบางคน
อืม
เหตุผลเล็กๆน้อยๆที่ทำให้มาแบบ LPGA ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า แต่จีนเองก็ยังเชื่อว่า คือแต่บางคนที่จีนเห็นอะไรเงี้ยจีนก็แบบเฮ้ยคนนี้มาได้อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็มาได้หมดแต่ว่า ขาดอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ว่าจินว่าก็เชียร์ค่ะให้แบบอีกหน่อยแบบอยากเห็นน้องๆ แบบจีนอยู่นี่แล้วอยากเห็นน้องๆเข้ามาอีกเยอะ
อือหือ เพราะฉะนั้น fundamentally หรือว่าโดยพื้นฐานปัจจัยหลักๆเนี่ยมีศักยภาพที่จะมาได้ก็อยู่ที่การพัฒนาการเตรียมตัวในหลายๆเรื่องเนอะทั้งทุนทรัพย์ร่างกายอุปกรณ์โค้ชชิ่งการวางแผนอะไรต่างๆก็ว่ากันไป
ใช่ ใช่ค่ะเพราะอย่างที่บอกกอล์ฟมันไม่ได้ขึ้นอยู่แค่แบบ ต้องซ้อมอย่างเดียวถึงจะมาจุดนี้ได้มันมีปัจจัยอะไรที่อาจคนภายนอกอาจจะไม่รู้อีกเยอะ
อือหือ ก็ เคยได้ยินไหมครับว่าเขาเรียกน้องจีนว่าเป็นลูกสาวแห่งชาติตอนนี้เนี่ยคนไทยพอ LPGA มาเนี่ย4วันไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลย ผมเห็นโพสต์กันในโซเชียลมีเดียดูกันเยอะมาก
ใช่ ได้ยินเพราะว่าผู้จัดการค่ะพี่แจ็คผู้จัดการ
อ๋อพี่แจ็คเล่าให้ฟัง
สายอ่านสายส่องตลอด <laughs>
<laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากบอกไปยังผู้ฟังหน่อยครับไม่ว่าจะเป็นคุณลุงคุณอาคุณพี่คุณตาทั้งหลายเนี่ยที่เชียร์กันเยอะๆอยู่เขาคงอยากจะได้ยิน อะไรจากน้องจีนแน่ๆครับฝากไปถึงผู้ชมหน่อยครับ
อย่างแรกเลยจริงก็ต้องบอกว่าขอบคุณค่ะขอบคุณเพราะว่า ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราไม่ใช่แค่จีนแต่ต้องพูดว่า คนไทยที่นักกอล์ฟไทยทุกคนไม่ว่าจะหญิงจะชาย
อือหือ
ขอบคุณที่ใจแล้วก็ขอบคุณที่เชียร์พวกเรามาตั้งแต่แบบ วันแรกๆเชียร์กันแบบไม่หลับไม่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณมากเพราะว่า กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับนักกอล์ฟแล้วก็นักกีฬาหลายๆประเภทเลยก็ว่าได้จริงว่า แล้วก็แต่จริงมีความสุขทุกครั้งนะคะที่แบบ ไม่ใช่แค่จีนหรอกจริงว่านักกีฬาอื่นก็คงมีความสุขที่ว่าแบบ เวลาเราได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์มาหรืออะไรเงี้ย เคยมีข้อความหนึ่งมาถึงจีนว่าแบบขอบคุณที่ทำให้คนไทยดูกอล์ฟอย่างสนุกขอบคุณที่ทำความสุขให้คนไทยอะไรเงี้ยพอจีนได้ยินแล้วจีนรู้สึกว่ามันก็แบบ
อือหือ
เติมเต็ม ของเราเหมือนกันว่าที่เราทำไปเงี้ยมันก็ไม่ได้สูญเปล่าไปซะหมดถึงเราจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นสิ่งที่ดี และจีนเชื่อว่า นักกีฬาทุกคนก็สัมผัสได้ถึงทุกกำลังใจที่ส่งมา ให้พวกเรานะคะก็ขอบคุณมากแล้วก็อยากให้ฝากติดตามผลงานของพวกเราต่อไปเลยไม่ว่าจะแมตช์การแข่งขันไหนๆไม่ว่าจะหญิงจะชายอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าจินเชื่อว่านักกอล์ฟไทย มันไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ผมเป็นตัวแทนแฟนกอล์ฟละกันขอบคุณนักกีฬาไทยทุกคนโดยเฉพาะยิ่งขอบคุณน้องจีน อย่างที่พวกเขาบอกครับว่าคือดูน้องจีนไม่ว่าจะชนะไม่ชนะเล่นดีเล่นไม่ดีทุกครั้งมีความสุขเพราะได้เห็นความพยายามเต็มที่ได้เห็นรอยยิ้มที่ถือว่า มันเป็นยิ้มสยามจริงๆก็เชียร์กันต่อไปยาวๆครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค งั้นไม่รบกวนเวลาแล้วครับ เพราะว่าน่าจะดึกแล้วที่สหรัฐอเมริกาไว้มีโอกาสเรามาพูดคุยกันใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็น 1 EP ที่เราได้คุยกับแชมป์ JTBC Classic น้องจีน อาฒยา ฐิติกุล ขอบคุณมากๆครับน้องจีนครับ
ขอบคุณค่ะพี่หนึ่งขอบคุณค่ะ
ครับท่านผู้ฟังครับก็ติดตามกันได้นะครับ เรื่องราวดีๆแบบนี้ในหลากหลายแง่มุมมีให้ฟังกันได้ทาง Podcast กับรายการ InFocus วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ